สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเราพิธีกรจำเป็นประจำห้องม.5/2 ค่ะ
วันนี้เราจะไปสัมภาษณ์ความรักของเพื่อนกันนะคะเชิญ
เชิญค่ะเชิญค่ะ
ไปค่ะ
เออ
วันนี้
สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดี สวัสดีค่ะ
โอ้กิน
สวัสดีครับ
สัมภาษณ์เลยค่ะคุณแม่
สาม บาโต
ค่ะ
ไม่ทราบว่าคุณมี
คุณรู้สึกว่าเป็นยังไงในการมาศึกษาในครั้งนี้
งานนี้นี่
ผมรู้สึกดีมากนะครับ ที่มาในสถานศึกษาแห่งนี้นะ ลมก็เย็นดีนะพัดไปพัดมานี่ครับเปรียวไปเลยเนี่ย
คุณพูดตรงมากค่ะ
ผมเป็นคนตรงๆครับ
ค่ะ แล้วอีกขออีกหนึ่งคำถามนะคะ คุณมีคนรักหรือยังคะ
โอ้คนรักแบบผมไม่มีครับคนอกหักหักรักคนโดน ครับ
แสดงว่าคุณเคยคบตุ่น
ขอบคุณค่ะ
โอ้ยใครจะเป็นคนเหรอครับบ้าเปล่าเนี่ย
ก็คุณบอกว่า
มันเป็นคติสอนใจครับ
อ๋ออ๋อเข้าใจค่ะเข้าใจค่ะ
ค่ะ มาท่านต่อไปเลยนะคะ
อ่า
เราจะมาสัมภาษณ์คุณทิวนะคะ
คุณทิวคะ
สวัสดีครับ
เอาคุณปี๊บคะ
สวัสดีครับว่าไงครับคุณธัญญา
อ๋อ เออ คุณรู้สึกยังไง
เอาไปคิดที่บ้านก่อนไหมครับค่อยถาม
คุณรู้สึกยังไงกับความรักครั้งนี้และครั้งต่อไป
โอ้ รู้สึกว่ามีความยินดีและภาคภูมิใจในการเรื่องนี้แล้วขอบคุณมากครับขอบคุณครับ thank you
เราจะไปดูท่านผู้หญิงค่ะฝั่งดูกันนะคะ
เราจะเป็นท่านผู้หญิงกันนะ
รักเหรอ
เชิญค่ะ
ก็เป็นแค่ความฝันลอยๆ
ค่ะ เราจะมาสัมภาษณ์คุณลูกหมีนะคะ
หันหน้าไปกันด้านนี้ค่ะคุณลูกหมีค่ะ
อันก่อนจะสภาพคุณลุงหมีระวังกล้องละลายนะครับ
โอเคค่ะ
ค่ะ เรามาท่านต่อไปเลยนะคะคุณ
เราจะมาสัมภาษณ์กันนะคะคุณพานิตาคุณรู้สึกยังไงคะบ้างคะ
เรื่องค่ะ ความรักของคุณค่ะ ความรักค่ะ
ก็ยังไม่มีนะคะเราคนมาจีบอยู่นะคะ
โอเคค่ะ
โสดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โสดค่ะโสด
โอเคค่ะ
แล้ว
และ
คุณแคท
ต่อไป
คุณนัทธิกาล่ะคะ
ค่ะ
คุณแมวค่ะ
โสดเหมือนกันค่ะ รอคนจีบอยู่ค่ะ โสดโปรดจีบค่ะ
เราจะไปดูกลุ่มต่อไปกันนะคะ
ใช่ค่ะ
เดินทางมึงสองตา
อัน
สัมภาษณ์
คุณครับคะ ความรักของคุณตอนนี้คุณโสดไหมคะ
เกี่ยวอะไรกับกู อย่าสั่นครับอย่าสั่น
ไม่ ไม่กูค่ะ คุณโสดไหมคะ
ผมเอาปากกาอะไรไหมกูขอบคุณครับ
คุณโสดไหมคะ น่าจะคุณเริ่มค่ะเราไปดูกลุ่มต่อไปค่ะ
นี่นี่นี่
ไปมา
โสดไหมคะ เขาไม่ได้ค่ะเป็นฝั่งนู้นค่ะ
ไม่จับมันก็เปิดค่ะ
สวัสดีค่ะ
อยากจะถามคุณจิราภาว่า
ช่วงนี้คุณโสดไหมคะ
น้ำหนักในขณะนี้เท่าไหร่แล้วคะ
เออเขาไม่พร้อมที่จะตอบนะคะ
ตอบนะคะตอบต่อไป
มาท่านต่อไปเลยค่ะ ท่านต่อไปค่ะ
คุณน้ำฝนคบแฟนกี่คนคะในขณะนี้
หน้าแดง คนเดียว คนเดียว
คนเดียว คุณวิไลค่ะ คุณวิไลค่ะ คุณความรักของคุณในช่วงนี้เป็นยังไงบ้างคะ
คุณยังไม่ตอบฉันเลยนะคะคุณ
ก็โอเคนะคะ ไม่ตอบอะไรนะคะโอเคค่ะ
วันนี้พวกเราก็
ไม่ค่ะ คุณโสดไหมคะ
ครบเรื่อยๆไหนก็พักค่ะ
แล้วคุณปทุมวันค่ะ
โอ้ยฉันตอบตลอด24 ค่ะ
เราจะมาสัมภาษณ์คุณลุงมันกันค่ะ
ค่ะฉันก็รอเสียลายดังนะคะ
เป็นเรื่องธรรมดาของฉันค่ะเป็นแบบเอา เป็นแบบชีวิตจริงจ้า
นี่คือบรรยากาศภายในโรงเรียนนะคะ ของห้องม.5/2 ไม่ค่อยเต็ม
บ้าๆบอมๆนะคะ
บางคนก็เกินนะคะ พอเหอะ
ไปปิดหน้ากาก
มามา
ปิดรายการแล้วนะ
วันรายงาน
มา
อุ้มคนอ้วน
มา
ถ่ายภาพ ขอบคุณค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ พวกเราก็
ขอจบ
ขอจบการ
นำเสนอ
นำเสนอเรื่องราวสนุกสนานแบบนี้นะคะ ถ้าพวกเรามีเรื่องราวสนุกสนานแบบนี้มาอีก พวกเราจะมานำเสนอให้ได้ รับชมกันอีกนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ